ทรงแสดงหลักพระศาสนาไม่มีวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด สาติ จริงหรือตามที่ได้ยินว่าเธอมีทิฏฐิอันลามกเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ว่า เราย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วว่า วิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไป หาใช่สิ่งอื่นไม่ ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ย่อมรู้ทั่วถึงธรรมตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วเช่นนั้นว่า วิญญาณนี้นี่แหละย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปหาใช่สิ่งอื่นไม่ดังนี้ สาติวิญญาณนั้นเป็นอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนั่นคือสภาพที่เป็นผู้พูดผู้รู้สึกต่อเวทนาซึ่งเสวยวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วทั้งหลายในภพนั้นๆโมฆบุรุษเธอรู้ทั่วถึงธรรมที่เราแสดงแล้วอย่างนี้เมื่อแสดงแก่ใครเล่า โมฆบุรุษเรากล่าววิญญาณว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมสิ่งที่อาศัยปัจจัยแล้วเกิดขึ้นโดยปริยายเป็นอันมากถ้าเว้นจากปัจจัยแล้วความเกิดแห่งวิญญาณมิได้มีดังนี้มิใช่หรือ โมฆบุรุษเมื่อเป็นอย่างนั้นเธอชื่อว่าย่อมกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ตนเองถือเอาผิดด้วย ย่อมขุดตนเองด้วยย่อมประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากด้วย โมฆบุรุษข้อนั้นแหละจักเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เธอตลอดกาลนาน ดังนี้ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร ภิกษุสาติเกวตบุตรนี้ยังจะพอนับว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ในธรรมวินัยนี้ได้บ้างไหม จะเป็นได้อย่างไรพระเจ้าข้าหามิได้เลยพระเจ้าข้า เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลอย่างนี้แล้วภิกษุสาติผู้เกวตบุตรก็เงียบเสียงเก้อเขินคอตกก้มหน้าซบเซาไม่มีปฏิภาณนิ่งอยู่ พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วได้ตรัสว่า โมฆบุรุษเธอจะปรากฏด้วยทิฏฐิอันลามกนั้นของตนเองแล เราจะสอบถามภิกษุทั้งหลายในที่นี้ แล้วทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายจนเป็นที่ปรากฏว่าพระองค์ไม่ได้ทรงแสดงธรรมดังที่สาติภิกษุกล่าว แล้วทรงแสดงการเกิดขึ้นแห่งวิญญาณโดยอาการแห่งปฏิจจสมุปบาทครบทั้งหกอายตนะ